จังหวัดขอนแก่นก็ได้รับความช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยครับและมีการแก้ไขปัญหาราคาลอตเตอรี่ขายเกินราคาครับซึ่งชาวขอนแก่นก็ได้เลือกซื้อลอตเตอรี่ใบละ80 บาทหลังรัฐบาลส่งเสริมให้เปิดจุดจำหน่ายสลากกินแบ่งครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นบรรยากาศการจับจ่ายหรือว่าการไปซื้อลอตเตอรี่นี่แหละครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดงานอยู่ในศาลากลางรวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นที่เดินทางมาติดต่อราชการภายในศาลากลางขอนแก่นต่างกับแวะมาเสี่ยงโชคเนี่ยคุณนิชา
ค่ะ
มาเบิ่งลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละครับราคา80 บาทครับบรรยากาศก็คึกคักกันจักหน่อยเพราะว่าผู้ใดก็อยากเป็นเศรษฐีเนาะ
แม่นค่ะ
6 ล้าน12ล้าน 30ล้านเนี่ย
อืม โอ้ ถ้าไปซื้อได้ก็อยาก้ซื้อหลายๆพุ่นเด้ค่ะ
โอ
เพราะว่ามีโตมักหลาย
ใจเนี่ยคืออยากซื้อเป็นหลายๆใบเพราะยังมาตีคันอยากถือนะก็อยากถือ
ค่ะ อยากถูกเนาะถึงอยากถูกรางวัลที่1 2 3เอาเบิดว่าติ
ครับผู้ลางคนไปซื้อใบหนึ่งเด็กก็โอ้สิได้6
ค่ะ
ล้านแต่ยันบ่พอ
อันนี้หาเลขที่มักเด้ค่ะ
หาเลขที่มัก
ผู้สื่อข่าวของเฮานะคะน้องสุ
ครับ โอ้คุณภาวิตาครับเพื่อเป็นการให้ประชาชนได้เลือกซื้อลอตเตอรี่ครับเป็นการขายสลากแบบ ใบเดียวหรือว่าสลากรวมครับเป็นชุดในราคา80 บาทรายละบ่เกิน5ฉบับครับซึ่งมีจำหน่ายจำนวน20เล่มหรือว่า 2,000 ใบ เริ่มงวดแรกก็คือเพิ่นเริ่มมาตั้งแต่
ค่ะ
วันที่1สิงหาคม 2564 จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับในราคา 80 บาท
ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนางสาวสุวรรณอภรณ์มีศรีเป็นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะว่ารู้สึกจังใดแน่ได้ซื้อฉลาก80 บาท
ครับ
เพิ่นบอกว่าพอใจและดีใจหลายค่ะที่ได้ซื้อในราคาใบละ80 บาทเพราะว่าปกติอย่างที่บอกคือไปซื้อใบละ100 บาทได้ขั้นต่ำ
ครับ
ส่วนมากถ้าเป็นเลขเด็ดเลขดังก็สิเพิ่มราคาไปการซื้อลอตเตอรี่ค่ะเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งเป็นการเสี่ยงโชคแล้วว่า
ครับ
ถ้าบ่ถือรางวัลก็ยังมีประโยชน์แบบใดก็คือสามารถส่งต่อไปให้กับผู้สูงอายุไปเฮ็ดประโยชน์ได้อีกเช่นเอาไปเฮ็ดดอกไม้จันทน์นะคะแล้วก็ถ้ารัฐบาลเขามาจำหน่ายเองนี่สิดีหลายเฮ็ดให้ประชาชนนี่อยากซื้อสลากหลายขึ้นเพราะว่าเป็นราคาที่พึงพอใจไปฟังเสียงประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ชอบค่ะดีค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่ซื้อก็จะเจอฉลากแต่ครั้งละ100แล้วก็เข้าใจผู้ที่เดินขายนะคะแต่รอบนี้มีความรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้ซื้อใบละ80 บาทค่ะ แทนที่เราจะไปซื้อใบละ100อย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็ได้จำนวนมากขึ้น ค่ะ80 บาทค่ะเป็นราคาที่โอเคค่ะ ค่ะ
เป็นราคาที่พึงพอใจใน 80บาท
ซื้อได้หลายขึ้นค่ะ
ครับซื้อได้หลาย <laughs> แสดงว่าเราก็สิ
<laughs> แม่นค่ะ
มีตัวมักหลายตัวอยู่ครับ
ค่ะ
คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการเสนอขายหรือว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีนโยบายในการแก้ปัญหาโดยการเปิดจุดจำหน่ายสลาก80 บาททั่วภาคกลางกรุงเทพปริมณฑล 209 จุดครับในช่วงกลางปี 2565 ก่อนขยายครบทั่วประเทศ นอกจากนี้ครับมีการจำหน่ายสลากแบบแอปพลิเคชันเป๋าตังผมสักคุณนิชาก็เห็นอยู่ตะกี้นะ
ค่ะโอ้อันนี้ถนัดหลายค่ะ
ถนัดจิ้มเหมือนบ่
<laughs> ให้บอกได้เลยนะคะว่าซื้อยังไงค่ะ
<laughs> ขอให้บอกแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่ว่าก็ต้องมีเงินในแอปบ่คุณนิชา
ค่ะ แม่นซื้อผ่านแอปค่ะก่อนสิซื้อหยังก็ต้องมีเงินก่อนเด้คุณทอมมีเจ้าสิไปซื้อ
อ๋อ เฮ็ดจังได <laughs> เซ็นเดี๋ยวบ่
เซ็นเพิ่นบ่ได้เด้แผงลอตเตอรี่เนี่ย
ไปซื้อกันได้ก็คือ 80 บาทในแอปพลิเคชันแบบเป๋าตังนี่แหละครับช่องทางที่สะดวกสบายไปซื้อกันได้ครับก็ให้โชคดี
ค่ะ ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินพร้อมนะคะบ่เชื่อดอกว่าเจ้าสิซื้อบ่เป็น
<laughs> เอาผมก็อยากลองอยู่ใจก็ยังที่บอกกันแหละว่าคันที่ซื้อใบเดียวก็โอ้ยถ้าจะได้6
<laughs> เอาติ ค่ะ
ล้านคือสิหน่อยแท้เนาะ
ย้านบ่พอ
ซื้อ 12ใบก็คือบ่มีเงินซื้อเนาะ
ค่ะ
<laughs> สินะเป็นชุดใหญ่ก็
แต่ว่าถ้าเลขตัวเดียวกันบ่ค่อยอยากซื้อได้อยากหว่านแหม
บ้านเอาเต
ย้านมันบ่ถูก <laughs> แต่ถ้าหว่านนี่มีโอกาสเด้
<laughs> ผมถากกินน้ำเจ้าดอกสัน
บ่ถูกจักเที่ยปีแม่นค่ะทำสถิติไว้เนาะ
<laughs> บ่ถือเทีย